สวัสดีค่ะ วันนี้เบสเครื่องครัวขอนำเสนอสินค้าเครื่องกวนผัดผสมอัตโนมัตินะคะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น ZB GS 100 และรุ่น ZB GS 200 นะคะ จะแตกต่างกันตรงที่ขนาดแล้วก็การทำงานของเครื่องนะคะ จะเป็นสินค้าที่เหมาะกับผู้ประกอบการด้านอาหารรายใหญ่หรือรายย่อยนะคะ ที่ผลิตสินค้าผลิตอาหารจำนวนมากๆ ช่วยลดเวลาในการทำอาหารได้อย่างดีเลยค่ะเครื่องตัวนี้ใช้ได้ทั้งการกวน การผัด การผสมนะคะ ใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ และการทำงานของแต่ละรุ่นนะคะ รุ่น ZBGS 100 นะคะ สามารถทำงานได้ถึง 50 กิโลกรัมต่อ 1 ครั้งนะคะ และรุ่น ZBGS 200 นะคะ การทำงานจะอยู่ที่ 100 กิโลกรัมต่อการทำงาน 1 ครั้งนะคะ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 086-4789069 086-4298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ